ห้าหกไม้ยังไม่ได้บอกคนขายเลยเดี๋ยวพี่ก็ตัดแถมให้เลยได้แน่นอน ให้น้องแลกเปลี่ยนให้แครอทได้น้องๆน่ารักทุกตัวจะดีรู้จักความหล่อนะ หลวงพ่อพระใหญ่นะขอพรปิดทองพระป่าลอยฟ้าหรือว่าก็ไปปิดทองหลวงพ่อพระใหญ่มีบุญแล้ว
เฮ้ยสนุกไหมเนี่ย
ไม่ ทำไมไม่มองเลยอ่ะ ต้องกระเด้งก่อนเลยนะแล้วค่อยลง อะไรนักหนา
เอามือมาเล้าใจ
คนละใบสองใบไม่ได้แบ่งกันนะครับ
เอาเพื่อนจูงไปแล้วเพื่อนจูงไป เพื่อนจูงไปลงอันนู้น เอาแล้วเพื่อนก็ไม่ลงมาน่ะ